มืองกับบ้านพ่อกำนันแด แห่วันที่2จุดวันที่3แล้วก็วันที่4นะครับจุด2มือ กับทางค่ายบั้งไฟ แต่ละค่ายแต่ละคณะขอให้ท่านจัดเตรียมนะเพื่อที่จะนำบั้งไฟเข้าร่วมแข่งขัน เดือนพฤษภาวันที่2เป็นมือแห่วันที่3วันที่4เป็นมือจูด ชุมชนหัวเมืองจัดงานประเพณีปี67บ้านสูงย่างสั่งแป้น วันที่8กับขามทางรถไฟ วันที่9ไปบรรทัน วันที่10ไปหนองตุ วันที่11บ้านทรงพงมน วันที่12กับทางบ้านสังแก้ว13 14 15ฟังไปเรื่อยๆ
ผู้ใดโชว์ฟอร์มดีวันที่14เนี่ยเขาอีกฝั่งหนึ่งเด้อตอนนี้เจ้าภาพมาถาเบิ่งอยู่
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆวังสันติสุขจากเมืองคอขอให้ทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ที่นี่เลย
ยังบ่ทันโผล่ออกมาอยู่ครับพี่น้องครับ
เต็มที่นะครับ
210 คะแนนพี่น้อง220 คะแนนผ่านไป
ไต่ย่อยดำๆเด้อ
260ผ่านไปครับพี่น้องครับ260
เนี่ยอยู่ในปากขาวๆนะครับไต่ย่อยดำนะครับ ผมตัดตีเป็นหกเป็นแค่
ครับเบาดีนะครับเบาดี
80 ผ่านไป
เบาดีครับพี่น้องครับ 280
ครับมันไปบางนี้กับชนะนะครับ ฟันธงเลยชนะ ครับ เบิ่งเลข400เลยนะครับ
โอ้ยอ่อนซ้อนสิคุยได้ป่ะเนี่ย
50ผ่านไปครับพี่น้องครับ
ก้อนเป็นคือคิวสีโกงๆนั่นเด้อคือคนยืนคุยโว้โว้อยู่นั่นละ ก้อนขาวสองก้อนนะครับก้อนทางซ้ายนั่นคือสังเวียนก้อนทางขวานั่นคือปุ๋ยนะครับที่คุยกันอยู่นั่นนะ รับทราบได้รับทราบ
ลุ้นไปนะครับพี่น้องครับ สิได้เท่าใดเนาะ
บั้งไฟขึ้นเนี่ยก็ตามสัญญาเด้อ วันที่ 14 คิวแรกก็คือคิวแรกเด้อ บ่แม่นกูขึ้นดีแล้วให้กูขึ้นคิวแรก บ่แม่นเด้อ แน่นอนครับ ทำเวลาครับ ตามลงมา 395
ครับ